สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ ถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะทำอะไรสักอย่าง เราอยากจะบอกคนอื่นไหม สอง หรือเราจะไม่ต้องบอกใครเลย ยกในกรณีตัวอย่างง่ายๆ ผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบ กว่า น้ำหนักประมาณ แปดสิบ โล เขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะลดน้ำหนัก เขาก็ไปบอกเพื่อนที่ทำงาน บอกทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องแฟนคนที่รู้จักว่าเนี่ยนะภายในเดือนนี้นะฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ เพื่อนเขาก็เชื่อไง หลังจากนั้นประมาณเจ็ดวันผู้หญิงคนนี้ก็พยายามควบคุมอาหารพยายามออกกำลังกายชวนไปกินหมูกระทะก็ไม่ไป แต่เพื่อนก็ชวนเซ้าซี้อยู่นั่นแหละจนวันที่เก้า โดนชวนบ่อยจนใจอ่อนสุดท้ายก็เลยไปพอไปแล้วไงอ่ะพอไปแล้วก็ติดจากน้ำหนักแปดสิบแทนที่มันจะเท่าเดิมกลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็ให้คิดว่าถ้าคนภายนอกคนอื่นมาชวนเราเราก็คงไม่ไปหรอกแต่ที่เรารู้สึกหวั่นไหวน่ะเพราะมันเป็นคนในคนที่เรารู้สึกผูกพันคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องพ่อแม่แฟนต่างๆมันทำให้เราหวั่นไหวเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรอ่ะเราต้องมีใจเด็ดเดี่ยวถ้าชนะใจตัวเองได้อ่ะก็ไม่ต้องไปชนะใครแล้วอันนี้ในกรณีที่เราบอกคนอื่นนะ คราวนี้เหมือนกัน คราวนี้เราไม่บอกคนอื่นล่ะเราตั้งใจจะลดน้ำหนักผู้หญิงคนแรกนั่นแหละอายุประมาณยี่สิบกว่าน้ำหนักประมาณแปดสิบกว่าตั้งใจจะลดน้ำหนักเลยแต่ไม่บอกใครนะก็อยู่เงียบไว้ คนอื่นปกติเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมก็ชวนผู้หญิงเฮ้ยเธอไปกินหมูกระทะกันไหมผู้หญิงก็บอกไปเถอะไม่ไปหรอก เขากลับชวนแค่ครั้งเดียวไม่ได้ชวนบ่อยเหมือนตอนแรกเลย จน ระยะเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนจากผู้หญิงคนนี้น้ำหนักประมาณแปดสิบโลอ่ะเหลือประมาณห้าสิบห้าโลทำให้คนรอบข้างก็ตกใจถามเฮ้ยเธอเธอไปทำอะไรมาน่ะน้ำหนักทำไมลดอย่างเงี้ยบอกเราหน่อยได้ไหมเห็นอะไรบางอย่างของสองข้อนี้ไหมผมว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปใช้ได้ทั้งสองวิธีอยู่ที่ คุณสมบัติวิจารณญาณมันอยู่ที่จริตความชอบของแต่ละคนน่ะว่าจะชอบแบบไหนแต่ความรู้สึกส่วนตัวผมชอบแบบที่สองมากกว่าตั้งใจจะทำอะไรอ่ะไม่ต้องบอกใครเลย